ครอบครัว จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยครับว่าทำไมคนวัยทำงาน คนวัยรุ่นไม่กล้าที่จะมีลูก ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่อยากมีนะครับ แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะมีครับ เมื่อเราหันกลับมาดูในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ถึงแม้ว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ และคณะรัฐมนตรีพวกเรามีความพยายามที่จะปรับลดงบประมาณรายจ่ายประจำครับ แต่งบประมาณรายจ่ายประจำก็ยังสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด งบลงทุนยังอยู่ในระดับที่ต่ำครับ ขณะที่สัดส่วนของงบที่จัดไปเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยตรงไม่สอดคล้องกับวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงครับ ผมขออนุญาตหยิบยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับท่านประธาน เบี้ยเด็กแรกเกิดครับ คำขอของกระทรวงพม.ขอแบบทั่วหน้าครับ แต่ได้รับจัดสรรแบบเท่าเดิมครับ ท่านประธานที่เคารพ การลงทุนในช่วงประถมวัยถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของประเทศนะครับ ตามรายงานขององค์การยูนิเซฟครับ การลงทุนในโปรแกรมการศึกษาปฐมวัยคุณภาพสูงสำหรับเด็กด้อยโอกาส สามารถให้ผมผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและสังคมสูงถึง เจ็ดถึงสิบ เท่าของเงินที่ลงทุนไปครับ